ปัญหาเส้นเลือดขอดเกิดจากอะไรเหรอคะ
ปัญหาเส้นเลือดขอดเกิดจากผนังหลอดเลือดดำขาดความยืดหยุ่นและลิ้นเปิดปิดของหลอดเลือดดำเสื่อมสภาพครับ ทำให้เลือดดำไม่สามารถส่งกลับไปยังหัวใจจนเกิดการอุดตันครับ
แล้วปัญหาของเส้นเลือดขอดมีวิธีป้องกันอย่างไรบ้าง
การป้องกันปัญหาเส้นเลือดขอดทำได้ด้วยการหลีกเลี่ยงการนั่งหรือยืนนานๆและต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆครับ เพื่อเพิ่มการยืดหยุ่นของหลอดเลือดหรือสวมถุงน่องที่ช่วยพยุงเมื่อต้องยืนนานๆหรือสวมรองเท้าส้นสูงก็ดีครับ นอกจากนี้การออกกำลังกายด้วยการเดินควบคุมน้ำหนักก็สามารถช่วยได้ครับและที่สำคัญเลือกรับประทานผลไม้ที่มีสารไบโอฟลาโวนอยด์ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดได้เช่นกันอย่างเช่นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นครับ
Mega We care.